ฮัลโหลโอเคครับสวัสดีครับผมในการ Hard Gaming ครับวันนี้ก็จะมาบอกนะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับไอ้นี่นะครับการเปิดขายไอเทมงาน PBIC 2016 อีกครั้งนะครับ มีโค้ดตำนานให้เลือกถึง 14 เซตเลยนะครับ เป็นโค้ดใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นปืนเช่น นะครับ ปืนเก่าๆอ่ะหายากหายากอ่ะกลับมาใหม่นะครับ เช่นอาร์คอีสปอร์ตคิดอีสปอร์ตนะครับ แล้วก็คิดลายไทยอาร์คลายไทยนะครับ เป็นต้นนะครับ แล้วก็พวกรูปหัวใจนะครับผม เสียงดังอีกนะครับผม ก็นี่นะครับ ดูข้างล่างนี้ได้เลย นี่นะครับผม วันนี้นะครับถึง 29 ทคนะครับ แต่ผมคงไม่ไปซื้อนะครับ เพราะว่า ไอ้นี่นะครับ ไม่มีตังค์นะครับ ก็เอาใจสาวก PB ทุกคนนะครับ ก็อย่าลืมไปกันนะ ของดูดิ ราคาก็ถูกนะ ไม่ต้องมาซื้อตามเว็บหรอกครับ ไปเองนะครับ ได้ราคาถูกด้วยนะครับ โอเคเนี่ย เขาให้เชลแล้วด้วยนะครับ แบบซื้อมานี่พร้อมซื้อตัวเล่นได้เลยนะครับ โค้ด1โค้ดนะครับ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดตามนี้นะ กด stop ไปเลย เดี๋ยวลิงก์ก็เอาไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะ ประมาณนี้ นี่เจ๋งๆนะเอ้ย อะไรอะซื้อตามเน็ตได้แล้วครับเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปซื้อตามไอ้นี่นะครับ ไม่ต้องไปซื้อที่ไอ้นี่นะครับ ที่ตาม เว็บได้นะ ซื้ออันนี้ได้จะได้ถูกกว่านะ หรือเปล่าไม่รู้นะครับผม เชลค่อยดี โอ้ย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 น่าสนน่าสน ไม่ได้โฆษณาให้นะ หนึ่งกันหนึ่งกันหนึ่ง ปึ๊บ ปิดแป๊บ เค บัตรเครดิต บัตรเครดิต นี่ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวดูโค้ดก่อน บริการขอ ตรงบัตรเครดิต บัตรเดบิต ทุย ออนโฮม อ๋อ ซื้อตามนี้ได้นะ แต่ต้องสมัครกรอกไฮเหี่ยวอะไรไม่รู้ อันนี้ คลิป นะผมก็ตั้งได้เป็นภาพแบบนี้ นะครับผม เดี๋ยว ก็ที่ผมบอกนะ เป็นเรื่องแจกโค้ดอันนี้ครับ ก็แจกจริงๆนะครับ 100% ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมไปซื้อกันนะครับ เดี๋ยวลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม ไปละ